สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์คุณไสย ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการเล่นของ หรือการทำไสยศาสตร์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ลุงวงเป็นผู้ให้ข้อมูลว่า บาตรพระแตก เป็นไสยดำอีกประเภทหนึ่ง ที่มีอันตรายมาก ถ้าหมอคุณไสยไม่เก่งจริง และไม่มีฝีมือทางไสยศาสตร์เวทมนต์อาคม รับรองเลยว่า แก้และถอนไม่ได้เป็นอันขาด ยกเว้นผู้รู้และผู้เรืองอาคมเท่านั้น ที่จะแก้ล้างอาถรรพ์ของบาตรพระแตกนี้ได้ พร้อมกับเผยว่า มีหลานชายของแกไปแต่งงานกับหญิงต่างหมู่บ้าน ซึ่งก่อนจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมีย หลานชายก็ต้องผ่านด่านอรหันต์มา เลือดตาแทบกระเด็น เนื่องจากมีคู่แข่งหลายคน แต่ละคนนั้นก็ล้วนมีดีกันทั้งนั้น อาทิ เป็นลูกชายของกำนันผู้มีอิทธิพล เป็นลูกของผู้กว้างขวาง เป็นลูกของข้าราชการและอื่นๆ สำหรับญาติคนนี้เป็นลูกชาวนา และเป็นคนต่างถิ่นอีกด้วย แกก็ยังคงห้ามหลานชาย มิให้ไปแย่งผู้หญิงคนเดียวกันกับคนอื่น พอมีปัญหาแล้วกลัวจะสู้คนพวกนั้นไม่ได้ แต่ก็ให้กำลังใจหลานชาย ให้ประสบความสมหวัง และนึกไม่ถึงว่ามีใครสักคนที่เล่นของไสยดำ ซึ่งเป็นอีกวิธีที่สกปรกน่าเป็นห่วงและอันตราย ไม่เหมือนวิธีลอบยิง ซึ่งหากดวงเราไม่ขาดก็ไม่ต้องกลัว ปรากฏว่าหลานชายของแกได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ หลังจากชิงดีชิงเด่นกับหนุ่มๆหลายคนในหมู่บ้าน และคนต่างถิ่น นึกว่าเรื่องจะจบลงด้วยดี แต่ผิดคาด ปรากฏว่าหลานชายของแกเจอดีและถูกจองเวรตามกัดไม่ปล่อย เพียงแต่ไม่รู้ว่าใครกันแน่ ที่เป็นหมาลอบกัดลับหลัง จนเดือดร้อนมาถึงแกที่ต้องไปช่วย ทั้งที่เคยเตือนและบอกหลานชายให้ระวังตัวเสมอ แต่หลานไม่เคยเชื่อที่แกแนะนำ เรื่องมันถึงได้วุ่นวายไม่จบ ถ้าไม่เห็นแก่ญาติผู้ใหญ่ แกจะไม่ไปช่วยหลานชายคนนี้เลย หมั่นไส้ที่มันไม่ฟัง แต่ก็ยอมรับในฝีมือหลานชาย ที่สามารถคว้าผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียได้ แกเท้าความหลังให้ฟังว่า หลังจากแต่งงานได้6 เดือน ยังคงอยู่ในระหว่างข้าวใหม่ปลามันตามประสาหนุ่มสาว พอย่างเข้าเดือนที่7หลานชายคนนี้ก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นเป็นคนละคน จากเป็นคนดีดีกลายมาเป็นคนเสียสติ ทะเลาะกับคนในบ้านทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เมียของตัวเอง จนบ้านร้อนระอุเต็มไปด้วยไฟแห่งความเดือดร้อน สาเหตุก็เพราะ มีคนเอาบาตรพระแตกแอบมาฝังเอาไว้ในดินใต้ถุนบ้านนั่นเอง เจตนาก็เพื่อต้องการให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวของญาติคนนี้ ทุกครั้งที่หลานชายทะเลาะกับเมียหรือคนในบ้าน จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา ทำให้คนในบ้านของเมียหวาดกลัว ช่วยกันจับเอาเชือกมัดตัวล่ามเอาไว้มิให้อาละวาด กลายเป็นนักโทษโดยไม่รู้ตัว เพราะโดนของถูกกระทำด้วยคุณไสยดำจากศัตรู ที่ต้องการทำลายให้หลานชายของแกมีอันเป็นไป และจะได้สวมรอยมาครองรักกับเมียของหลานชาย ซึ่งพฤติกรรมสกปรกเช่นนี้แกยอมรับไม่ได้ เมื่อแกรู้ข่าวว่าหลานชาย มีอาการคลุ้มคลั่ง ก็อยากจะไปดูด้วยตาของตัวเอง จึงได้เดินทางไปบ้านของเมียของหลานชายพร้อมกับพ่อของมัน และมีญาติติดตามไปด้วย 3-4 คน การเดินทางไปยังบ้านของเมียของหลานชาย ใช้เวลา1 วันเต็มๆกว่าจะถึงก็พลบค่ำพอดี ซึ่งระหว่างทางก็ไกลมาก และถนนหนทางก็ลดเลี้ยวตามคันนา และถนนบ้างสลับกันไป สมัยนั้นถนนหนทางยังเป็นทางเกวียน ที่ใช้สัญจรไปมาหาสู่กันของชาวบ้านหรือใช้คันนา เดินทางลำบากมากไม่เหมือนสมัยนี้ ที่ถนนไปมาหาสู่กันสะดวกรวดเร็ว มียานพาหนะเดินทาง เมื่อไปถึงบ้านเมียของหลานชายตอนพบค่ำ และเห็นหลานชาย ถูกพันธนาการผูกล่ามด้วยเชือกน่าสงสารเวทนา คนเป็นพ่ออดที่จะสงสารลูกไม่ได้ โผล่เข้าไปสวมกอดลูกชาย ด้วยความผูกพันของสายเลือดระหว่างพ่อกับลูก น่าแปลกที่ลูกชายไม่ขัดขืนและทำร้ายพ่อของมัน เหมือนมีสติ ปากก็ร้องบอกให้พ่อแก้เชือกที่ผูกล่ามเอาไว้ แต่ถูกพ่อตาแม่ยายและเมียกับญาติญาติห้ามไม่ให้แก้เชือกที่ล่ามเอาไว้ อ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบ้าน แกกับพ่อ ก็ได้แต่เงียบไม่กล้าถัดถอน เมื่อเป็นความต้องการของอีกฝ่าย แกเห็นอาการของหลานชายแล้วไม่ธรรมดา ต้องถูกโดนกระทำด้วยไสยดำ จึงกระซิบบอกพ่อของหลานชายว่า ข้าว่าอาการที่ข้าดูนะคงจะโดนของใส่ดำแน่ๆข้าขออาสารักษาหลานชายของข้าเองนะ พ่อของมันก็พยักหน้าเห็นดีเห็นงามตามที่แกบอก ตกลงที่จะรักษาและถอนสายดำออกจากตัว ส่วนคนอื่นจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่แกก็ยังไม่พูด ได้เพียงแต่คุยกันสองคนเท่านั้น ฝ่ายเมียของหลานชายได้หาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงแกก็ยังไม่ไว้ใจ ได้แอบหยิบเครื่องรางงาช้างที่ติดตัวมาจุ่มลงไปในอาหารทั้งหมด เพื่อป้องกันการแอบใส่ยาสั่งของผู้ไม่หวังดี โดยไม่มีใครในวงอาหารเห็นการกระทำของแกในครั้งนี้ จากนั้นก็กินอาหารไปก็คุยไปตามภาษาของคนเป็นดองกัน แล้วอยู่ๆเพื่อนบ้านวัยกลางคน และเด็กรุ่นเดียวกับหลานชายแก ได้นำเอาอาหารหลายอย่างมาสมทบ คงจะรู้ว่ามีคนต่างถิ่นมาเยี่ยม และถือวิสาสะนั่งร่วมวงกินข้าวด้วยกัน พร้อมกับขยันขยอให้แกกับคนอื่นๆ กินอาหารที่พวกแกนำมาเลี้ยง อ้างว่าเป็นอาหารพิเศษที่นำมาเลี้ยงคนต่างถิ่นอย่างแกกับพรรคพวก คำพูดของชายวัยกลางคน ทำให้แกเกิดความสงสัยในอาหารดังกล่าว กลัวว่าจะแอบใส่ยาสั่งผสมให้กิน แต่เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจที่พวกเขาอุตส่าห์เอาอาหารมาเลี้ยง แกจึงสะกิดไม่ให้พ่อของหลานชายกินอาหารดังกล่าว จนกว่าแกจะพิสูจน์ได้ว่าไม่มียาสั่งในอาหาร จึงตักอาหารดังกล่าวใส่ถ้วยรวมกัน แล้วแอบเอางาช้างจุ่มลงไปในอาหาร ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติ จึงกินอาหารในถ้วยนั้น พ่อของหลานกับคนอื่นจึงกินอาหารตามแก ตลอดทั้งคืนนั้นแกได้ยินเสียงร้องครวญครางของหลานชายดังแว่วมาจนสว่างแทบไม่ได้นอนทั้งคืนเลย เพื่อคอยเฝ้าระวังภัยกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับหลานชาย แต่ในที่สุดก็ผ่านมาได้ด้วยดี หลังจากที่กินอาหารเช้าแล้วแกก็ได้ขอตัวเข้าไปในห้องพระ ปลุกเสกน้ำมนต์ด้วยตัวเองนานเป็นชั่วโมง จึงได้ถือขันน้ำมนต์ออกมา แล้วก็เดินพรมน้ำมนต์ไปทั่วบ้าน และตามดินทุกตารางนิ้วมีให้รอดสายตาได้ โดยมีพ่อของหลานชายคอยเดินตามหลัง เพราะน้ำมนต์ปลุกเสกของแก จะทำลายอาถรรพ์ของบาตรพระแตกให้สิ้นความขลังลง แกเชื่อในพุทธคุณของอาคมที่ปลุกเสกในน้ำมนต์ ว่าจะสามารถล้างอาเพศอาถรรพ์ของบาตรพระแตกได้ ถ้าคนที่เอาบาตรพระแตกมาฝังอาคมไม่แก่กล้าพอ อยู่บ้านของเมียหลานชายหลายวัน เพื่อดูอาการของหลานชายว่าจะดีขึ้นมากน้อยเพียงใด สถานการณ์เช่นนี้ไว้วางใจยังไม่ได้ จนกว่าจะเห็นแน่ชัดว่าปลอดภัย นั่นแหละถึงจะกลับบ้านได้ หลังจากที่เอาน้ำมนต์ไปพรมทั่วบ้านแล้ว อะไรก็ดีขึ้น รวมทั้งอาการของหลานชายด้วย เพราะน้ำมนต์ไปทำลายอาเพศของบาตรพระแตกได้ แกจึงแก้เชือกที่ล่ามหลานชายออกให้เป็นอิสระ แต่เมียและพ่อตาแม่ยายกับญาติพี่น้องของเมีย ยังคงหวาดระแวง จนแกต้องอธิบายว่า มีคนเอาของต่ำที่มีอาถรรพ์มาฝังไว้ในบ้าน จึงทำให้จิตใจของคนในบ้านร้อนรุ่ม เห็นหน้ากันเป็นยักษ์เป็นมาร คอยแต่ทะเลาะกัน จนทำให้บ้านเกือบแตกสะแดกขาดสะบั้น ผัวกับเมียต้องเลิกแยกทางกัน เพราะแรงอาฆาตของบาตรพระแตก แม้ว่าบาตรพระแตกจะยังฝังอยู่ในบริเวณบ้าน และแกก็ไม่รู้ว่าบาตรพระแตกถูกฝังอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ก็ทำให้ทุกคนโล่งใจเมื่อได้ฟังแกเล่า และแกยังได้ทำพิธีแก้และกันคุณไสยดำให้กับหลานชายและคนในบ้าน มิให้โดนอาเพศอาถรรพ์อีก ด้วยการนำเอาตัวต่อที่แกทำขึ้นเอง ผ่านการปลุกเสกอาคมมาแล้วจำนวน9ตัว ไปฝังทั่วทุกทิศ โดยบริกรรมอาคมกำกับตัวต่อเอาไว้ เมื่อมีสิ่งใดที่เป็นไสยดำแปลกปลอมเข้ามา ก็จะจำกัดไป และไม่น่าเชื่อ หลังจากที่แกถอนไสยดำบาตรพระแตกได้ และฝังตัวต่อขี้ผึ้งแล้ว คนในบ้านหลังนั้นก็ใจเย็น สุขุมเยือกเย็น และยิ้มแย้มแจ่มใสกลับมาเหมือนเดิม เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันว่า อาถรรพ์ของบาตรพระแตกได้ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิงเรียบร้อยแล้ว แกที่อยู่บ้านเมียของหลานชายนานหลายอาทิตย์ จึงได้เดินทางกลับ ทั้งที่คิดว่าจะอยู่ไม่นาน แต่เมื่อมาเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน ซึ่งมีอาถรรพ์รุนแรง ถึงกับสามารถทำให้คนในบ้านแตกแยกกันได้ จึงจำต้องล้างอาเพศให้หมด เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจของแก และวิธีแก้และการอาถรรพ์คุณไสยดำอย่างง่ายๆ ซึ่งเป็นพิธีกรรมของเขมร ที่ใช้กันมานานแต่บรรพกาลและหาได้ง่าย ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยผู้เรืองอาคม โดยให้หาสุนัขดำปอดทั้งตัว ไม่มีสีอื่นปนแต่อย่างใด นำมาอาบน้ำให้ และนำน้ำแรกเท่านั้น กลิ่นของสุนัขอาจจะเหม็นสาบรุนแรงมากก็ต้องทน จากนั้นให้นำมาผสมกับน้ำเปล่า และอาบให้ครบ3 วัน ตอนเช้าหรือตอนเย็นวันละ1 ครั้ง เชื่อว่าล้างอาถรรพ์ได้ชะงัดเป็นเลิศ ท่านใดรู้ตัวว่าโดนไสยดำจะเป็นอะไรก็ตาม ให้นำวิธีนี้ไปลองใช้ดู รับรองว่าสามารถล้างอาเพศอาถรรพ์ได้ เมื่อนั้นท่านก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น และดีขึ้นทุกๆด้าน และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่มาจากบ้านจอมพระ .com และคลังสยอง .com ด้วยนะคะ ที่มีเรื่องเล่าแบบนี้ให้เราได้รับฟังกัน และก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง และสำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ